สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ธรรมะส่องทางก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยนะคะ วินาทีสุดท้ายก่อนตายเราจะเห็นอะไร โดยหลวงปู่เทศเทศลังสี คนใกล้ตาย บางคนเห็นภาพแปลกๆ บางก็บอกว่าเห็นแสงสว่าง เห็นญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว หรือบางคนกลับเห็นสิ่งที่น่ากลัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นผลของสิ่งที่เราทำไว้ตอนมีชีวิตหลวงปู่เทศเทศลังสี ท่านได้เทศสอนเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่ากรรมนิมิต และคตินิมิต ซึ่งเป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นก่อนความตาย และเป็นตัวตัดสินว่าเราจะไปภพภูมิไหน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรรู้ไว้ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนถึงวันสุดท้ายของชีวิต หากการถ่ายทอดธรรมะในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใด อันเนื่องมาจากปัญญาอันน้อยนิดของข้าพเจ้า ขอน้อมกราบ ขอขมาแด่ครูบาอาจารย์ และผู้ทรงคุณทั้งหลาย ได้โปรดเมตตาให้อภัย ด้วยเจตนาอันมุ่งหวัง ให้ธรรมะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ทางช่อง ยูทูบ ธรรมะส่องทาง ขอน้อมถวายทั้งหมดนี้ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกคนเถิด สาธุ พระธรรมเทศนาของหลวงปู่เทศเทศลังสี แสดงณวัดหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่สองมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก กรรมในทางพระพุทธศาสนา ท่านแสดงไว้ตามตำราหลายอย่าง ผู้สนใจศึกษาตำราโบราณ ก็เข้าใจและได้ความรู้กว้างขวาง เพราะท่านแสดงไว้ดีหมดทุกอย่าง วันนี้จะแสดงเฉพาะเรื่องกรรมที่ติดตามคน หรือกรรมที่จะนำคนให้ไปเกิดในคตินั้นๆ ก็คือกรรมนิมิตกับคตินิมิต กรรมหมายถึงการกระทำ คนเรานั้นกายกับใจเป็นเกอกัน อยู่รวมกัน สนิทสนมกัน กลมเกลียวกันดีที่สุด จะทำอันใดพร้อมเพรียงกันทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำความชั่ว ทำดี ทำบาป ทำบุญ พร้อมเพรียงกันทุกประการ แต่เวลากายแตกดับ กายไม่ได้รับผิดชอบ สิ่งที่เกิดจากการกระทำร่วมกันนั้น ใจเป็นผู้รับผิดชอบเพียงคนเดียว ที่ว่าได้รับผิดชอบ ในที่นี้หมายถึงว่า กายไม่ได้รับกรรม เพราะเมื่อแตกดับ หรือตายแล้ว ทอดทิ้งไว้ในดิน กลายเป็นดินน้ำลมไฟ ตามเดิม เรียกว่ารูปสลายไปตามสภาพของมัน ไม่ได้รับรู้ ด้วยขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ กายกับใจร่วมกันทำ ทำงานก็จริง เช่นไปฉ้อโกง ลักขโมยของเขา ไปตีศีรษะเขา ทำทุจริต ประพฤติผิดต่างๆนานา แต่กายเป็นผู้ได้รับโทษ ให้ปรากฏเมื่อถูกจับกุม มันต้องจับที่กาย เอาไปติดคุกติดตาราง กายเป็นผู้ไปติดคุก หรือจะเอาไปฆ่าไปประหาร เขาก็ประหารที่กาย ในขณะมีชีวิตอยู่ ดูเหมือนว่ากายรับภาระหนักกว่าใจ แต่ความเป็นจริงแล้ว ใจก็รับภาระหนักเหมือนกัน หากไม่มีใครเห็น ความทุกข์กุ้มอกกุ้มใจนั้น จะหนักยิ่งกว่ากายด้วยซ้ำ เพราะเมื่อเขาเอากายไปประหาร ไปฆ่า ถ้าหากไม่มีใจ มันไม่รู้สึกอะไร ก็เหมือนกับตัดท่อนกล้วย หรือท่อนไม้ ท่อนหนึ่งเท่านั้นเอง กายไม่มีความอาลัยอาวรณ์กับความเป็นอยู่ของมันเลย ฆ่าก็ฆ่าไป สับก็สับไป ตีก็ตีไป ผู้อาลัยอาวรณ์ ผู้เป็นทุกข์เดือดร้อน คือตัวใจ ดังนั้น ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ร่วมกัน จึงทำกรรมร่วมกัน และเวลารับผลกรรม ก็รับร่วมกัน แต่เวลาแตก เวลาดับ คือใจหนีจากร่างแล้ว กายไม่ได้รับรู้อะไรอีก กรรมต่างๆ จะเป็นบาปหรือเป็นบุญ เป็นกุศล หรือเป็นอกุศลก็ตาม ใจเป็นผู้รับมอบไปคนเดียวหมด ในขณะที่หนีจากกัน ต่างคน ต่างไม่อาลัยอาวรณ์กัน เวลาที่กายมันจะแตกดับ ใจก็หนีไปคนเดียว ไม่ได้ร่ำได้ลากันเลย หรือบางครั้งบางคราว กายจะหนีจากใจ เช่น รถชนตาย หรือฟ้าผ่า หรือเกิดอุบัติเหตุ ด้วยประการต่างๆก็ดี เวลาดับเวลาตาย ก็วูบวาบไป ไปเดี๋ยวนั้น ไม่ได้ร่ำได้ลากันเลย ทั้งๆที่อยู่มาด้วยกันตั้งแต่แรก สนิทสนมกลมกลืนกันตลอดมา เวลาจะจากกันจริงๆจังๆ ต่างคนต่างไป ไม่อะไรอาวรณ์กันและกัน ธรรมชาติของคนเรามันเป็นอยู่อย่างนี้ คนที่ไปยึดถือ ไปถือมั่นนั่นแหละ ท่านเรียกว่ากิเลส กิเลสอันนี้แหละ นำให้เกิดการกระทำ คือกรรม กรรมนี่แหละ เป็นของมีผล มีกำลังมาก ไม่มีใครสามารถที่จะกีดกัน หรือต้านทาน หรือแก้ไขด้วยประการต่างๆได้ กรรมอันนี้ไม่มีหนทางแก้ไขเลย ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ คนที่ทำกรรมชั่ว ประการต่างๆ ด้วยอำนาจของกิเลสแล้ว คิดว่าจะแก้ไขได้ทีหลัง หรือบางคนยังพูดดันทุรังไปอีกว่า สู้กันอยู่ในนรก หรือแก้ไขกันอยู่กับท่านยมบาลเป็นต้น ความจริง มันไม่มีหนทางแก้ไขได้เลย คนเราเวลาจะตาย มันต้องมีเครื่องดึงดูด ชักจูงคือกรรม ที่เรียกว่ากรรมนิมิต คตินิมิต คนจะตาย มันจะต้องหมดความรู้สึก คือไม่รู้จักเจ็บปวด ใจถอดธุระ กายแล้วจึงค่อยตาย ในขณะที่ใจถอดธุระกาย ไม่ยึดกาย ปล่อยวางกาย ยังเหลือแต่ใจ ตอนนั้นนิมิตจะเกิดขึ้น เป็นภาพของกรรม คือการกระทำต่างๆ จะมาปรากฏขึ้นในขณะนั้น ผู้ที่เคยทำดี ทำบุญสุนทาน สร้างกุศลมากมาย จิตใจอิ่มเอิบเบิกบาน จากการปรากฏภาพที่เราทำดีนั้น เช่น เราเคยสร้างกุฏิ เวลาเราสร้างก็ไม่ได้สร้างใหญ่โต ไม่สวยงดงามอะไรมาก แต่เวลาภาพที่ปรากฏ ในขณะนั้น มันจะสวยงามวิจิตร เป็นของน่าเพลิดเพลิน เจริญใจอย่างยิ่ง และในขณะนั้น จิตจะต้องยึดออกเป็นอารมณ์ คือเป็นอารมณ์แน่วแน่ ในเรื่องนั้นที่เรียกว่ากรรมนิมิต คือนิมิตจากการกระทำ ส่วนคตินิมิตนั้น อาจจะปรากฏเห็นพวกเทวดา หรือมนุษย์ก็ตาม ที่เป็นผู้มีความสุขสบาย แต่งกายงดงาม น่าเพลิดเพลินเจริญใจ มาหลายล้อมเรียกร้องอ้อนวอน ขอให้ไปอยู่ด้วย ในสถานที่โอ้โถง สวยงาม น่าอยู่น่าชม ซึ่งเราจะมองเห็นสถานที่ชัดนั้นด้วยตนเอง เช่นเขามาแห่แหน อย่างสมเกียรติสมยศ ที่เขาเรียกกันว่า เทวดามารับคนมีบุญ เขาจะพูดว่า เทวดาอะไรก็ช่างเถอะ แต่ว่านิมิตเป็นอย่างนั้น และเราเห็นชัดด้วยตาตนเอง คราวนี้เราก็เลยไปตามเขา เพราะความชอบใจที่มีมาก ก็ไปตามความชอบใจ อันนี้เรียกว่าคตินิมิต คติจะไป มองเห็นที่จะไป เป็นทางกรรมที่ดี ส่วนกรรมที่ชั่ว เราเคยทำบาป คิดชั่วช้า เลวทราม ฉ้อโกง ลักขโมย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประพฤติผิดด้วยประการต่างๆ ในขณะที่จิตใจมันปล่อยวางกายนั้น จะปรากฏภาพที่เราทำความชั่วต่างๆ ให้เห็นชัดเจนขึ้นมา โดยที่เราไม่ตั้งใจ ใจจะคิดนึกระลึกถึง เราลืมไปแล้วว่านานแสนนานทีเดียว ภาพจะแสดงขึ้นมาปรากฏในใจ หรือบางทีอาจแสดงออกมาภายนอกก็ได้ เช่น คนฆ่าหมู ฆ่าวัว ในขณะนั้นจะแสดงอาการทางกายทำท่าทีกิริยาของการที่เราทำความชั่ว ฆ่าหมู ฆ่าวัวนั้นให้ปรากฏคนอื่น ทั้งๆที่เรามีสติอยู่ แต่มันปรากฏขึ้นมา หรือในบางทีในขณะนั้นจะเผลอสติไปทำให้ภาพปรากฏขึ้นมา อันนี้เรียกว่ายังไม่ทันแตกดับ คือกายกับใจยังร่วมกันอยู่ ถ้าหากเรายังเหลือใจอย่างเดียว คือมันทอดทิ้งกายแล้ว นั่งอธิบายมานั้น มันจะปรากฏภาพความชั่วของตนเอง ซึ่งเป็นเหตุใด วิตกวิจารเดือดร้อน วุ่นวาย หรือหวาดเสียวน่ากลัว อย่างแสนสาหัส เช่นปรากฏว่ามีคนใจอำมหิตโหดร้าย หน้าบึ้งหน้าเบี้ยว มาลากมาผูกมัดออกไป กระชากขู่เข็นด้วยประการต่างๆ เจ้าของขอร้องอ้อนวอนสักเท่าใด ก็ไม่มีใครจะช่วยเหลือได้ แล้วก็ไม่ให้อภัยเสียด้วย หรือปรากฏสิ่งทั้งหลาย เป็นสิ่งที่น่ากลัว วิตกสะดุ้ง ตกใจ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ อันนี้เรียกว่ากรรมนิมิตในทางชั่ว ส่วนคตินิมิตนั้นอาจจะไปเห็นที่ซึ่งเราจะไปอยู่ เช่น เห็นหลุมทานเฟืองไฟลุกโชนอยู่ตลอดกาลเวลา กองไฟใหญ่โต หรือว่าเห็นสถานที่อันทุรกันดาร อดอยากยากแค้น เดือดร้อนด้วยประการต่างๆ เป็นสถานที่ซึ่งเขาจะเอาเราไปนั้น เกิดสะดุ้งหวาดกลัว สุดแสนแต่ไม่สามารถแก้ไขได้ กรรมนิมิตคตินิมิต ทั้งสองอย่างนี้ อันใดอันหนึ่งจะเกิดขึ้นก่อนก็ได้ กรรมนิมิตเกิดขึ้นก่อนก็ได้ คตินิมิตเกิดขึ้นก่อนก็ได้ แต่ว่าทั้งสองนี่แหละจะเป็นเครื่องดึงดูดและชักจูง เอาจิตของเราที่ทอดทิ้งจากกายเราแล้วนั้นให้ไปเสวยสุข อาจจะมีปัญหาถามว่าเมื่อกายกับใจยังปองดองสามัคคีกันอยู่ การทำก็ไม่เห็นทารุณโหดร้ายสักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อจิตคือใจถูกทอดทิ้งกายแล้ว ทำไมจึงทำให้เกิดนิมิตโหดร้ายน่ากลัว แสดงอาการโหดร้ายเหลือเกิน นั่นเป็นธรรมดาถึงเรื่องในใจของคนเราถ้ายังอยู่กับกายพร้อมเพรียงกัน ก็ยังไม่มีการที่จะปลดเปลื้องและแก้ไขได้ สมมุติว่าเรานั่งหรือเรานอนเหนื่อย มันก็เหนื่อยที่ใจ เราก็พลิกกาย มันก็พอที่จะแก้ไขปลดเปลื้องกันได้ หรืออ่อนเพลีย หิวข้าว กระหายน้ำ เราก็ดื่มน้ำลง ที่ใจก็ค่อยสบายขึ้น นี่ช่วยกันแก้ไขได้ แต่ถ้ายังเหลือแต่ใจอันเดียว แล้วมันหมดหนทาง ไม่มีหนทางแก้ไข เหตุนั้นเมื่อทุกข์จึงทุกข์แสนสาหัส ทุกข์ก็ทุกข์แสนยิ่ง มันมีสิ่งเดียวเท่านั้น เหลือใจสิ่งเดียวแล้วก็เป็นของเบาอีกด้วย ของเบาๆนั้นไม่ว่าอะไร ลองพิจารณาของภายนอกก็แล้วกัน เช่น รถวิ่งไปตามถนนหนทาง ถ้าพลาดพลั้งลง บางคราวไม่เหลือเกิน ก็พอมีหนทางแก้ไข คือสามารถที่จะปลดเปลื้อง แก้ไขด้วยประการต่างๆได้ ถ้าหากว่าเป็นว่าว เมื่อขึ้นไปปลิวอยู่บนอากาศ มันก็เป็นของเบา พอแฉลบก็วูบลงเลย ของเบาเป็นอย่างนั้น ใจเป็นของเบา เหมือนกัน ถ้ามันตกลง ได้เอ็นไปทางไหนแล้ว จะไปอย่างสุดขีดเลย เหตุนั้น สุขก็สุขอย่างสุดขีด ทุกข์ก็ทุกข์อย่างทุกขีด ดังนั้น เมื่อถึงตอนนี้จึงเรียกว่าไม่มีหนทางแก้ไข ที่บางคนว่าจะไปแก้ไขตอนไปตาย หรือไปแล้วจะไปแก้ไขในนั้น อย่าไปหวังไม่มีทางแก้ไขได้เลย ที่ท่านเรียกว่าตกนรก ทนทุกข์ทรมานแสนสาหัส หรือสวรรค์ได้มีความสุขอย่างยิ่ง ไม่ใช่ผู้ที่อื่นไกล อยู่เฉพาะในขณะนั้นแหละ ไม่ได้หมายความว่าอยู่ใต้ดิน หรืออยู่บนอากาศ กลางหาวที่ไหน ขณะที่จิตมันถอนจากร่างกายเรานั้น เกิดกรรมนิมิต คตินิมิต ปรากฏเห็นนรกสวรรค์ กันตรงนั้นเอง เหตุนั้นผู้ที่เข้าใจ ในเรื่องทั้งหลายนี้แล้วจะแก้ไขตนเอง ก็พึงแก้ไขเสียในขณะที่ตนยังมีชีวิตอยู่ คือเมื่อกายกับใจยังร่วมกันอยู่นี้ จะประกอบกุศลให้มีคุณงามความดี เจริญงอกงามขึ้น ก็พากันพร้อมใจกันเจริญ รู้สึกตนแล้วยังแก้ไขได้ เมื่อทำดีแล้วก็ทำให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ถ้าหากว่าใจทอดทิ้งกายแล้ว ไม่มีทางแก้ไขได้เลย ผลของกายกับใจรวมกัน ทำเรียกว่ากรรม มาสอดแสดงให้ปรากฏกรรมเป็นของมีพลังอย่างยิ่ง ไม่มีใครจะต้านทานหรือห้ามปรามได้ ไม่มีใครจะมาร้องขออ้อนวอนได้ กรรมให้ผลยุติธรรมอย่างยิ่ง ทำลงไปแล้วมากน้อยเท่าใด ก็ได้ผลที่ตนทำนั่นแหละ ไม่เหมือนเมื่อยังมีชีวิตอยู่ กายกับจิตยังรบกันอยู่ ปิ้นป้อมบอกลอกได้สารพัดทุกอย่างโกหกมายาได้ทั้งวัน ส่วนไปถึงตรงนั้นแล้วยังเหลือแต่ใจ ไม่มีอาถรรพ์ ไม่มีสตางค์ ไม่มีทนายความ ไม่มีใครจะอ้อนวอนร้องขอได้ และไม่ให้อภัยกันเสียด้วย เมื่อถึงตรงนั้นแล้ว มีอย่างใดก็ต้องตรงไปตรงมาเลย ไม่มีการยกเว้นกรรม ดังนี้ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีพี่น้อง ไม่มีญาติวงศ์ ไม่มีครูบาอาจารย์ เป็นเอกสิทธิ์ของมันคนเดียว มันไม่เลือกใครทั้งนั้น กรรมถึงได้ชื่อว่าเป็นของมีกรรมหลังมากมายมหาศาล กรรมได้ชื่อว่าแยกสัตว์ให้เป็นไปต่างๆนานา เช่นเราทำกรรมชั่วด้วยประการต่างๆ มันจะแยกให้เราไปเกิดในที่ชั่ว ถ้าเราทำกรรมดี มันจะแยกเรามาในทางดี ในทางที่ชั่วหรือดีนั้น คนอื่นจะไม่แยกไม่ได้ สุขหรือทุกข์คนอื่นก็แยกไม่ได้ กรรมเท่านั้นเป็นคนแยก เราจะมาแก้ตัว จะผลัดเปลี่ยนกันไม่ได้ทั้งนั้น นั่นจึงเป็นของน่ากลัว เป็นสิ่งที่เราพึงสังวร และรู้สึกตัว จงรีบทำเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนให้เราละชั่วทำดี เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก เป็นโชคลาภอย่างยิ่ง ถ้าหากเรามาระลึกได้ ถึงเรื่องนิมิตว่า กรรมนิมิต คตินิมิต เป็นสิ่งที่ไม่มีหนทางแก้ไขได้ เป็นสิ่งที่ควรจะกลัว และพยายามแก้ไขตนเสีย จึงจะไม่สายเกินการ รีบแก้ไขเสร็จตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เพราะเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิด ด้วยเหตุผลของกรรม นำไปให้เกิด ถ้าเราแก้ไขเสียได้แล้ว การเกิดการตายก็เรียกว่าสั้นเข้ามา คือว่าใกล้ที่สุดสุดลงไป เพราะฉะนั้นให้พากันศึกษา พิจารณาธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า ดังที่อธิบายมานี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน เมื่อถึงเวลาสุดท้ายของชีวิตนะคะ ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้ ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง หรืออำนาจใดๆ จะติดตามเราไป มีเพียงกรรมที่เราได้ทำไว้เท่านั้น ที่จะเป็นเสบียงนำทาง กรรมนิมิตที่ดี จะนำไปสู่ภพภูมิที่สงบสุข ส่วนกรรมนิมิตที่ชั่ว ก็จะพาไปที่ทุกข์ทรมาน หากเรารู้เช่นนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ ทำดี ละชั่ว สร้างบุญกุศล ไม่ใช่เพื่อตื่นกลัว ต่อความตาย แต่เพื่อให้จิตใจสงบ และมั่นคง อย่ารอให้ถึงวันสุดท้าย แล้วค่อยแก้ไข เพราะเวลานั้นไม่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกแล้วค่ะ ธรรมะส่องทาง ก็หวังว่าเรื่องราวที่นำมานี้ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ ธรรมะส่องทาง ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ